ไปแล้วเห็นไหม
มัน
มันไม่มาแล้วมี มาแล้วมาแล้ว ไม่เห็นอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อี สกปรกว่ารถบ้าเลยวะ มึงไม่ซูมอ่ะ
ได้แค่นี้สุดแล้ว นอนแล้วนะ
หลับหลับ ตกใจรถวิ่งมาหลับหลับ
หางโผล่มา
เดี๋ยวก็ตายจนได้อะแก ไปแล้ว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 โรวิ่งแล้ว
มันพยายามจะปีนเสาอากาศนะ เดี๋ยวรถรถวิ่งมันหล่นแน่ๆเออ
มันจะขึ้นไปแล้ว เฮ้ยระวังมีระวังทับมันตายนะ
อ่ารถวิ่ง